แม่น้อยก็ต้องอาศัยร่มเงาต้นไม้ก่อนนะครับ ผม เดี๋ยวบ้านก็จะเสร็จนะครับ ต้องอาศัยร่มไม้ อยู่ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ ผม อยู่กับเราช่องพังคำหมื่นนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดต การก่อสร้างบ้านแม่น้อยพังศรีนวลนะครับ ตอนนี้ก็กำลังขุดหลุมนะครับ แม่น้อยก็มาเยี่ยมเยียนนะครับ ผมสถานที่นะครับ ดูขุดหลุมนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังขุดหลุมนะครับ เอ้าคนโจ้ตัวนี้
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับนึกว่าช่างนะครับ ผมคนโจ้นะครับ
ช่วยกันครับช่วยกัน
โจ้มาช่วยขุดหลุมนะครับ พอดีช่างยังไม่ว่างนะครับ
ช่างขุดหลุมบอกว่าวันนี้เป็นยังเกาะ ไปฉีดวัคซีนบ่
โอ้ช่างไปฉีดวัคซีนนะครับทำงานไม่ได้นะครับ
โอ้
ก็เลย
มาฉีดวัคซีนในมือนั่นอีก
โชคดีของคนโจ้นะครับ ผม <laughs> ช่วยกันครับ
ช่วยกันครับช่วยกันคนละไม้ละมือ
ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ ผม
เพราะว่าตอนนั้นคนสมหวังก็มาช่วยเหมือนกันครับบ้านเรา
ครับโอ้คนละครั้งนะครับ ผม
ครับน้องทีมก็มาช่วยวัดหลี
ครับ บ้านพี่ดาวนะครับ ก็ช่วยกันคนละครั้งนะครับ นี่ก็ขุดหลุมไปแล้ว3หลุมนะครับ เริ่มขุดหลุมนะครับ ด้านหลังให้แม่น้อย มีหญ้าธรรมชาติให้กินด้วยนะครับ เดินไปแล้วนะครับ กำลังอาบน้ำมานะครับเพราะว่าอากาศร้อนต้องลงน้ำอาบน้ำบ่อยๆนะครับ อาจจะมีเสียงรถไถก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ผม รถไถนะครับผมรถไถกำลัง ดันดินนะครับถมดินนะครับ นี่ครับหลุมนะครับ ขุดไว้หลายวันแล้วครับ ผมหลุม แต่ว่าดินเหนียวดินแข็งครับ ผมก็เลย ขุดได้วันละเล็กละน้อยครับแดดร้อนด้วยนะครับ ผมก็เลยค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ รอช่างด้วยนะครับ ช่างยังไม่ว่างครับ ก็เลยต้องขุดรอไปเรื่อยๆนะครับ ผม นะครับ หินทรายก็สั่งมารอแล้วนะครับ ผมหินทรายก็สั่งมารอแล้ว ก็คุณโจ้ทำไปเรื่อยๆนะครับ ผมแดดร้อนมากๆเลยนะครับ บรรยากาศแม่บ้านแม่น้อยนี่สุดยอดมากเลยนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ศรีนวลใกล้จะมีบ้านแล้วนะครับ ผม พอแห้งอีดีแล้ว ครับศรีนวลใกล้จะมีบ้านแล้วนะครับ ผมทุกท่านทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ยังขาดคะแนนอีกจำนวนมากครับ ก็ค่อยๆเก็บสะสมไปนะครับ ผม ก็ต้องขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านทุกคนที่ เมตตานะครับเอ็นดูแม่น้อยพังศรีนวลนะครับ ร่วมสร้างบ้านสร้างที่อยู่ให้กับแม่น้อยพังศรีนวลนะครับ ตอนนี้ก็ เรียบร้อยเสาก็ได้แล้ว ครับเสาก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วครับเหล็กก็ได้แล้วแต่ยังไม่ครบนะครับ เหลือเหล็ก หลายอย่างเลยนะครับ ผมเหลือเหล็กโครงหลังคาเหล็กแปรแล้วก็ยิงสันไทยนะครับ ผม ช่วงด้านล่างนะครับ เริ่มจะได้ครบแล้วนะครับ ผม ด้านล่างได้ครบแล้วนะครับ ก็เหลืออยู่ด้านบนนะครับ ก็ ค่อยๆเก็บไปครับผมฝากแม่ๆท่านทุกคนนะครับ ผมเข้ามาเป็นกำลังใจเข้าร่วมสมทบทุนให้กับบ้านแม่น้อยพังศรีนวลนะครับ ใน ทุกๆวันในเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับผม มาแม่มาก้นหลุมซอยนะ
มาแม่ไปใส่
โอ้ควันเอกมาพอดีครับเดี๋ยวเราจะใช้งานควันเอกนิดนึงนะครับผม ควันเอกน้องโพเงินนะครับ อีกหลุมเดียวครับอีกหลุมเดียว นี่ก็ควันเอกผ่านมาพอดีครับผมควันเอกผ่านมาพอดีนะครับ เลยมาเยี่ยมชมบ้าน แม่น้อยพังศรีนวลนะครับ บ้านน้องโพเงินก็เท่ากันใช่ไหมครับ บ้านน้องโพเงินก็ ขนาดเท่ากัน9 คูณ 9เท่ากันนะครับเพราะว่าช้างเชือกเดียวก็มีขนาด ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมควันเอกน้องโพเงินนะครับผม โอ้แรงดีมั้งครับผมสมกับ ชายโสดนะครับก็เลยแรงดีนะครับ โอ้ ดินเหนียวด้วยนะครับผม ดินเหนียวนี่จะขุดยากนะครับ แต่โชคดีนะครับที่มีฝนตกมาให้ ดินชุ่มฉ่ำนะครับ ก็เลยขุดง่ายนิดนึงนะครับ นะครับดู คนที่ไม่มีลูกไม่มีเมียนี่ก็จะแรงนะครับผม ไม่เหมือนคนที่มีลูกมีเมียครับผมคนโจ้ที่ลูกสองแล้วก็เลย หมดแรงนะครับ แก่แล้วนะครับ เพิ่งก็เป็นผู้บ่าวครับ อันนี้ยังเป็นหนุ่มนะครับผม แรงก็เลยยังไม่ตกนะครับ แม่น้อยก็ต้องอาศัยร่มเงาต้นไม้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวบ้านก็จะเสร็จนะครับ ต้องอาศัยร่มไม้ อยู่ไปก่อนนะครับ วันนี้พี่ควานก็เอาต้นสับปะรดมาให้กินนะครับ แทง แทะต้นไม้นะครับแทะเปลือกต้นไม้กินหมดแล้วนะครับดูนะครับ แม่น้อยนะครับใกล้จะมีบ้านแล้วนะครับ ชีวิตที่แสนลำบากตอนนี้ก็เริ่มจะ ดีขึ้นนะครับเริ่มจะดีขึ้นนะครับเนื้อหนัง หรือว่าผิวพรรณก็เริ่มจะ ชุ่มฉ่ำขึ้นนะครับผม ส่วนแผลหางนะครับผมทุกท่านทุกคนตอนนี้นะครับแห้งแล้วนะครับแผลหางนะครับ เริ่มจะแห้งแล้วนะครับ แผลหางเริ่มจะแห้งแล้วนะครับ แผลหางก็เริ่มจะแห้งเริ่มจะ หายดีแล้วนะครับ ก็อย่างที่ว่าครับผมดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะครับผม ทำให้ชีวิตน้อง หรือว่าแม่น้อยพังศรีนวลนะครับ มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับผมต้อง กราบขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านทุกคนที่เมตตาและก็ที่รักและเอ็นดู ช่วยส่งคะแนนเติมคะแนนสร้างบ้านให้กับแม่น้อยพังศรีนวลนะครับ จนตอนนี้นะครับก็เริ่มเข้ามาใกล้ทุกทีแล้วนะครับ ใกล้จะสำเร็จแล้วนะครับ ชีวิตที่ไม่เคยมีความสุขเลยนะครับ ชีวิตที่ไม่มีความสุขเลยก็ตอนนี้ก็เริ่มก้าวข้ามขึ้นมานะครับ ก้าวข้ามผ่านจุดนั้นมาแล้วนะครับ โดยที่ ผ่านจากการนำเสนอจากช่องพังคำหมื่นของเรานะครับ ได้นำเสนอนะครับ ได้นำเสนอใน จุดหนึ่งนะครับ ผมที่แม่ๆหลายๆท่านอาจจะเข้าไม่ถึงนะครับ ผมอาจจะเข้าไม่ถึงเพราะว่าอาจจะไม่เคยได้รับรู้ว่าช้าง มีช้างที่ลำบาก อีกเยอะนะครับ ที่หลายๆท่านไม่เคยได้เห็น ไม่เคยได้รู้จักนะครับ ผมก็นำมาถ่ายทอดให้ทุกท่านทุกคนได้รับชมเผื่อจะมีผู้ใจดีผู้ใจบุญเมตตานะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าความเป็นอยู่ หรือว่าอาหารการกิน เริ่มจะดีขึ้นนะครับ ทุกๆสิ่งทุกอย่างครับผมน้องก็ได้ทานผลไม้ทุกๆวัน ร่างกายก็เริ่ม สดชื่นนะครับ ดูผิวพรรณนะครับ ผมไม่มีแล้วนะครับ ผมผิวพรรณที่แห้งเหี่ยวนะครับ สีนวลนะครับ สายตาก็ เป็นมิตรนะครับ ผมสายตาเริ่มจะ สดชื่นขึ้นนะครับ ได้เจอเพื่อนได้เจออะไรทุกๆวันนะครับ ก็เป็นอะไรที่ เห็นแล้วประทับใจแล้วก็ ชื่นใจนะครับ เห็นเขามีความสุขความสบายนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งกราบขอบพระคุณทุก ๆ ท่านเลยนะครับ ที่เมตตานะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านที่จับจองเสา ท่านที่จับจองตมท่านที่ร่วมสมทบทุนอุดหนุนผลไม้ทุกๆวันนะครับ จนให้น้องช้างใกล้จะได้มีบ้านแล้วนะครับ ผมต้องกราบขอบพระคุณ มากๆเลยครับ ผมกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากไปด้วยนะครับ ผมฝากเป็นกำลังใจให้แม่น้อยพังศรีนวลนะครับ กับผลไม้ ทุกๆวันนะครับ ในเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ ผมฝากกดติดตามให้แม่น้อยพังศรีนวลด้วยนะครับ ผมให้คนติดตามเยอะๆแล้วก็จะได้ไลฟ์สดได้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องพังคำหมื่นของเรานะครับ ผมฝากติดตามพังคำหมื่นของเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจ ฝากเป็นกำลังใจให้พังคำหมื่นด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ